สวัสดีครับ ผมนายสีหนาท สิงห์จัตุรัสครับหรือชื่อต้อครับผม ขอขอบคุณ TikTok มากครับที่ทำให้จุดนี้แล้วก็ได้คุยเพื่อนทุกคนนะผม ตอนนี้ครับผมก็ได้ หยิบตุ๊กตามงคลขึ้นมานะครับ ซึ่งเวลาท่านใดไปประเทศรัสเซียก็จะซื้อตุ๊กตานี้กลับมาเพื่อเป็นของที่ระลึกนะครับ แต่จริงๆแล้ว เป็นตุ๊กตามงคลนะครับ บ้านเราเรียกว่าตุ๊กตา แม่ลูกดกตุ๊ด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 แน่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นตุ๊กตามงคลของทางรัสเซียเขานะครับเขาจะ มอบให้กันนะครับในวันสำคัญต่างๆครับเขาบอกว่าตุ๊กตาเนี่ยในเมื่อเนี่ย เอาซ้อนกันหลายๆตัวเข้าไปแล้วอยู่ข้างในเขาหมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็ความที่มีชีวิตอันยืนยาว <laughs> ไปอ่านมาเมื่อกี้ <laughs> โอเคครับคร่าวๆนะไปดูประวัติกันนะ เขาจะใช้ตุ๊กตานี้สำหรับ มอบให้สำหรับคนที่แบบเราอยากให้คนรักเขาแบบ เหมือนเหมือนกับว่าให้คนรักคนที่เรารักเงี้ยได้นะครับแบบหนุ่มสาวเขาให้สมมติสมัยนี้เขาให้กันหรือเปล่านะ อ่าเวลาเขาให้กันก็เป็นเสมือนกับ อ่าเหมือนให้คุณแบบ ร่างกายแข็งแรงนะอะไรเงี้ยแบบสุขภาพดีนะประมาณนั้นนะครับหรือการที่เขาจะให้ในวันขึ้นบ้านใหม่ หรือการที่เขาจะให้ในวันที่เขา อ่าหมายความว่าเปิดร้านใหม่ แล้วก็เป็นของโชว์ที่บ้านได้นะครับก็จะเป็นศิลปะเขานะครับจะเป็นไม้นะครับ นี่แล้วก็จะ ใส่ไปทีละตัวนะจนกระทั่ง ฟุบเหลือตัวเดียว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ให้ดูอ่ะโอเค วันนี้นะครับผมก็ โดนคำถามเหมือนเดิมผมก็จะตอบเหมือนเดิมมันลืมนะ <laughs> คนขายก็ลืมผมถามว่า มาซื้อ คือผมอะผมเป็นคนชอบดื่มเบียร์อยู่แล้วนะแต่อันนี้ผมแบบอยากจะ ช่วงหลังมาอยากจะดื่มสักนิดหน่อย อะไรเงี้ยก็ไปซื้อมาอะไรเงี้ยบ้าง คราวนี้ก็จะมีคำถามว่าไม่ซื้อน้ำแข็งเหรอ <laughs> พอดีบ้านผมอาจจะมีตู้เย็นตู้ใหญ่ที่ไม่ใช่ตู้นี้ครับอยู่ข้างหลังนะเป็นตู้เย็นที่แบบ เอาไว้ใส่พวกกับข้าวแล้วก็จะเอาไว้อ่ามันสามารถทำน้ำแข็งได้นะครับเป็นตู้เย็นขนาด ขนาดใหญ่นะตอนที่ซื้อก็ราคาก็อยู่นะ หกประมาณ หกหมื่นห้าพัน มั้งแต่ปัจจุบันเนี่ยเธอเชื่อไหมไปดูได้เลยนะครับท่านใดแบบถ้าแบบ ถ้ากั้นใจแบบซื้อตู้เย็นตัวใหญ่ๆนะที่แบบอย่างหลังบ้านผมเนี้ย มันมีหลายยี่ห้อนะ ราคาไม่แพงเพราะว่าช่วงที่สถานการณ์ที่ทางเศรษฐกิจเรื่องโควิดเข้ามาเนี่ยขายไม่ค่อยดีนะครับเขาไม่ค่อยมีคนซื้อกันก็เลยราคาเลยถูกลงมากเลยผมไปเห็นได้อยู่ยี่ห้อหนึ่งครับ อะไรเนี่ย อันนี้ยี่ห้อนี้ดีนะอะไรอะไรของผมผมใช้อิเล็กโทรลักซ์อยู่นะในอะไรอะไรฮอยเออร์ฮอยเออร์อะไรสักอย่างเนี่ย ผมไปดูมาแบบมันเป็นแบบเหมือนค้างสต็อกก็คือเป็นรุ่นที่ค้างสต็อกมาประมาณแต่มันใหม่นะประมาณสามปีหรือสองปีเนี่ย จากราคาประมาณห้าหมื่นกว่าเหลือเหลือสองหมื่นห้าพันมั้ง เออประมาณนั้นนะครับแต่ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า ตู้เย็นใหญ่มันก็ใช้ดีนะส่วนที่เป็นแบบ จะเปิดสองบานอะปึ้ง เปิดสองบานเนี่ย ปุ๊บเปิดสองบานนะเออแล้วก็ อะไรเงี้ยแต่ผมไม่ได้เป็นแบบก็คือทำน้ำแข็งได้นะแต่ไม่ได้เป็นแบบเป็น เป็นประเภทที่แบบว่ามันมีช่วงจังหวะหนึ่งที่ทุกวันนี้ก็มีน่าจะมีคนใช้อยู่นะจังหวะหนึ่งที่มันมันมันเชื่อมกับอินเทอร์เน็ตอะแล้วมันจะมีจออะ เอออันนั้นก็ราคาก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่หรอกเป็นจะมีจออย่างเงี้ยแล้วคุณก็อาจจะไปผูกกับ ทางห้างอะไร ที่เป็นแบบของซื้อแบบมาส่งถึงบ้านได้อย่างเช่นพวกอะไรนะบิ๊กซีโลตัสอะไรเงี้ยเขาจะกด กดไปยี่ห้อนะกดก็จะเลือกผักอะไรปัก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 มาแล้วกดปึ้ง แล้วพอเสร็จปุ๊บก็จะมี อ่าถ้าว่าราคามันแบบมันมันสูงพอก็เหมือนกับเราสั่ง พิซซ่าสั่ง เค เอฟ ซี อย่างเงี้ยก็จะมาส่งที่บ้านเลยแล้วก็ประมาณนั้นแต่ผมไม่ได้เลือกรุ่นนั้นมานะครับเพราะว่าคุณแม่ผมก็เจ็ดสิบสี่แล้ว <laughs> จะมาเลือกแบบเป็นแบบมันจะเป็นเหมือนจอติดอยู่กับตู้เย็นน่ะ อะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้เลือกตัวนั้นมานะแต่อันนี้ผมก็เฉพาะตัวที่ผมบอกมานี่ก็ใช้มาก็กี่ปีแล้วอะ ปีนี้ย่างเข้าปีที่สิบเอ็ดแล้วอะเออยังแบบโอ้โหสภาพยังดีอยู่ทุกอย่างนะครับ โอเคเป็นตู้เย็น อืมแล้วก็พอเราซื้อตัวนั้นมาที่ราคา หกหมื่นห้าพัน มาเขาก็แถมตู้ตัวนี้เป็นยี่ห้อเดียวกัน ก็เลยมาไว้ห้องกลางไว้แช่เบียร์กับน้ำสองอย่าง ประมาณนั้นนะครับอ่ะ โอเค อ่ะเรามาคุยเรื่องตู้เย็นทำไมเนี่ย ยิ่งจะคุยเรื่องอะไรวะ อ๋อจะคุยเรื่องน้ำแข็ง คือน้ำแข็งเนี่ย คือเราอ่าตู้เย็นในเมื่อเราผลิตน้ำแข็งเองได้เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องเครื่องทำน้ำแข็งนะ ซึ่งราคาไม่แพงมากเลยคุณไปดูเลยจริงๆอ่ะเรื่องน้ำแข็งเนี่ยบางบางทีผมก็แล้วแต่นะท่านในผลิตน้ำแข็งผมก็ ก็โอเคอยู่นะแต่แล้วแต่แต่ว่าพูดถึงว่าเราก็ไม่รู้ว่าเออมันมัน มันยังไงอ่ะถ้าเกิดเราแบบถ้าคุณไปกินข้าวนอกบ้านอย่าคิดเยอะได้เลยหรือว่าไปดื่มกับเพื่อนข้างนอกก็ได้เลยอย่าคิดเยอะประมาณนั้นแต่ แต่ถ้าสมมติว่าคุณแบบดื่มอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยก็ใช้น้ำแข็งเราทำเองน่าจะดีกว่านะ บางคนก็อย่างเนี่ยอย่างมันมีน้องชายอีกคนหนึ่งที่เขาขายบิ๊กไบค์ที่รู้จักน้องอะไรน้องแบงค์อะไรสักอย่างเนี่ย เขาก็เคยเอานั้นมาขายนะแต่ว่ามันมันขายแล้วคนไทยไม่ได้ชอบอะไรจะเป็นแบบ เป็นเหมือนเป็นเป็นสเตนเลสสตีลอ่ะเป็นก้อนข้างในเป็นน้ำนะ เป็นสเตนเลสสตีลอ่ะเขาเคยเอาให้พี่ดูบอกที่บ้านเขามีเต็มเลยแต่เขายังไม่ได้ ไม่ได้เปิดขายแต่เอามาซื้อมาเยอะมากเลยก็คือ ก็จะเป็นก้อน สี่เหลี่ยมๆประมาณขนาดเนี้ยก้อนสี่เหลี่ยมเป็นก้อนน้ำแข็งเนี่ยแต่ข้างในเป็นน้ำแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นแล้วพอถึงเวลาปุ๊บคุณก็เอามาใส่มันก็จะไม่เสียรสชาติแต่ประมาณนั้นก็เหมือนกับ อ่าใส่กับกับเบียร์จะไม่ต้องเสียรสชาติเนี่ยก็ก็มีเหมือนกันนะก็มีอีกหลายแบบนะที่อ่าบางคนอาจจะชอบอะไรเงี้ยแต่ผมเอย ผมก็เคยคิดโอ้โหจะเล่าให้ฟังเรื่องแข็งนี่ อยากเล่าให้ฟังมากผมอะ เคยมีความคิดถ้าถามว่าทำได้ไหมทำได้ผมมีช่างที่ดี ผมเคยคิดอยากจะแบบ อ่าทำแบบ อ่าเหมือน เหมือนโต๊ะญี่ปุ่นนะที่เขาขายไอ้ตัวร้อยสองร้อยหรือร้อยกว่าบาทโต๊ะญี่ปุ่นธรรมดาเองที่แบบ ขาเป็นแบบธรรมดาเลยนะอะไรเงี้ยผมเคยคิดจะทำนะแล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็ ทำเป็นแบบว่าเป็น อ่าเป็นโลโก้ของตั้งท่าแล้วปึ้งตั้งท่าเงี้ยประมาณนี้คิด เคยเล่าให้ให้คุณให้ให้ช่างฟังช่างบอกเอาจะทำไหมล่ะแต่ผมก็ไม่รู้จะขายยังไงผมไม่จะทำทำเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยพอนั้นปุ๊บไอ้ตรงช่วงของ ของอ่าระหว่างของที่ที่แบบว่า ตอนแรกอยากทำแบบเหมือน full full option เลยอุฟก็คือหมายความว่า เราอ่ะจะหาอ่าอ่าเป็นเป็นระบบแบบการวางของเตาแก๊สที่เป็นแบบเป็นถังอะลงให้มันยุบลงไป คือจะแบบได้วางกินได้ไงก็จะโผล่มาแค่แบบเป็นเป็นเหมือนหัวหัวแก๊สขึ้นมาเออแล้วเสร็จปุ๊บไล่ช่วงสี่ด้านอ่ะหนึ่งหนึ่งด้านตรงด้านนู้นสี่ด้านแล้วสี่ด้านสี่ด้านเนี้ย ก็จะเป็น อ่าเป็นแบบเป็นตัวรองรับของของขนาดของเบียร์ปกติอ่ะเบียร์ขวดใหญ่อ่ะแล้วก็ทำความเย็น ทำความเย็นให้ได้ประมาณ อ่าน้อยๆคือแบบอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าทำได้เท่าไหร่นะแต่ทำความเย็นอ่ะคือ พอเราสมมติว่าคุณเปิดเบียร์มาใช่ไหมคุณไม่ต้องแช่ตู้เย็นแล้วก็มาเสียบเลยเสียบตรง ตรงเนี้ยแล้วก็จะทำความเย็นเลย คุณเคยเห็นเห็นใช่ไหมเวลาคุณไปไปห้าง ที่เขาแบบเขาจะมีแบบเป็นเป็นที่ เป็นที่เหมือนห้องเย็นธรรมดาที่แบบว่าคุณอาจจะหยิบเนยหยิบอะไรเงี้ยเป็นอย่างนั้นแต่ว่ามันจะเป็นเป็นเป็นเบ้าลงไปแล้วเสร็จปุ๊บก็มันจะลงไปประมาณสัก อ่าเศษหนึ่งส่วนสามของขวดอะไรเงี้ยทำแบบยาวๆไปเลย ทำสี่ด้านเนี่ยยาวๆแล้วเสียบไปปึ้ง แล้วเบียร์ก็จะเย็นตลอดไง ถึงเวลาก็มันก็รินแล้วก็ไปเสียบ <laughs> เฮ้ยคงคิดจะทำนะจะทำขึ้นมาจะทำตัวอย่างมันสักตัวหนึ่งที่จะว่าเฮ้ยแต่ถ้าเราทำขึ้นมา มันจะขายยังไงวะเพราะว่าบางทีมันขายมันเราไม่ใช่ว่าเป็นแบบโอ้โหแม่ง แบบระดับหนึ่งที่แบบว่า คือเราก็แค่คิดว่าเออ คือแบบคิดว่าอยากจะมีแบบเป็นโต๊ะญี่ปุ่นที่พับได้แล้วสามารถที่จะ อ่ามี มีหลุมในการเปิดขึ้นมาแล้วก็ เสียบวางของนี่เป็นอ่าเป็นเป็นเหมือนกับไอ้เตาแก๊สเคลื่อนที่อ่ะที่เป็นแบบเป็นถังอ่ะลงไปได้ แล้วก็ตรงด้านสี่มุมเนี่ย สี่มุมเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของการที่เสียบ เสียบเบียร์ลงไปได้ สี่ด้านเสียบสี่ด้านเลยแล้วก็ ก็ยังเป็นปลั๊กอยู่นะสาวเป็นปลั๊กเสียบไม่มีไม่ใช่แบตเตอรี่เป็นปลั๊กเสียบเลย ก็แบบนั่งกินโต๊ะญี่ปุ่นเย็นๆหรือว่าบางคนอาจจะแบบ นั่งอยู่บ้านคนเดียวแล้วก็เออ คิดได้ไง <laughs> โอเคเป็นความคิดเล็กๆน้อยๆผมนะโอเคขออนุญาตชนแก้วครับก็นี่ก็เป็นตุ๊กตามงคลนะฮะท่านใดก็ สนใจก็ลองเข้าไปดูนะฮะมันก็มีขายอยู่นะ จากหลายที่นะถ้าเกิดไม่ได้ไปเที่ยวนะเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะ ฮ่า ยึดตบ ตบเบียร์ไปแล้วก็มาตบนี่ต่อ <laughs> โอเค จากตัวเล็กที่สุดมาก็บิดตัวนี้ขึ้นมานะครับฟึบ แล้วก็ใส่ลงไป อย่างนี้ นี่เขาบอกว่านี่ อุดมสมบูรณ์นะอุดมสมบูรณ์ในการใส่ตุ๊กตาอุดมสมบูรณ์นะ ร่างกายแข็งแรง ใช่ไหม เห็นไหม นี่บ้านเราเรียกแม่ลูกดกนะแต่จริงๆบ้านเราเป็นตุ๊กตามงคลนะ เป็นไม้เป็นไม้เป็นไม้อุดมสมบูรณ์ นะ โอเค ฟึบนะเรียบร้อยอ่ะ นะเป็นตุ๊กตาแม่ลูกดกใช่ไหม จริงเรียกตุ๊กตามงคลโอเค <laughs> ขออนุญาตชนแก้วเพื่อนก็ค่ำคืนนี้ก็ ผมลงคลิปน้อยไปหน่อยนะก็เดี๋ยวยังไงแล้วก็ช่วงนี้ก็แบบ จิตใจดีขึ้นมาแล้วเริ่มออกกำลังกายแล้ววันนี้ก็ได้ทำงานสนุกมากครับชนแก้วเพื่อน ลาทุกคนครับสวัสดีครับ